สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับไลฟ์สดเปิดไพ่อ่านดวง ลัคนาราศีพฤษภนะคะ จันทรคราสสีโลหิต ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไปอีก สามสิบ วัน จะมีอิทธิพลเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับค่ะ สำหรับวันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา สวัสดีค่ะคุณวพิชยา ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณ โบโมเคนชิว ถ้าเอฟสะกดผิดขออภัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูยุ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณโอลิวัน วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา หรือราศี หรือดาวศุกร์ หรือดาวจันทร์สถิตที่ ลัคนา พฤษภได้เลยนะคะ แต่ให้ยึดหลักลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน คือชาวราศีพฤษภตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ยี่สิบสาม พฤษภาใช่พฤษภไหมใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นราศีนะคะ สวัสดีค่ะคุณวี สวัสดีค่ะคุณครูยุยินดีต้อนรับค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณทรีอาวเราเริ่มกันเลยนะคะ เปิดไพ่ เปิดไพ่ Queen of Moon นะคะ เปิดไพ่พระจันทร์กันเลย ได้เวลาแล้ว อธิษฐานเปิดไพ่กันค่ะ จันทรคราสสีโลหิตนะคะ ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลนี้จะส่งผลไปอีก สามสิบ วันให้เกิดสถานการณ์ใดขึ้นกับชาว ลัคนาราศี พฤษภบ้างคะ มีไพ่เดอะพาธเส้นทางใหม่เปิดออกนะคะ และเส้นทางของความก้าวหน้าด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยเส้นทางใหม่ๆเปิดออก บางคนอาจจะได้ยินข่าวดีเกี่ยวกับ การงาน ตำ ตำแหน่งงาน การสมัครเข้า ทำงานแล้วถูกเรียกตัว อะไรที่เคยสอบแข่งขันเอาไว้ มีข่าวมา ข่าวดีมาถึงตัว มันจะต้องมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยเรื่องของการงาน เพราะว่าจันทรคราสนี้ส่งผลโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารที่มาถึงตัวและทำให้เกิดความมั่นคงมากขึ้น เพราะว่าเขาเกิดขึ้นในเรือนพันธุ แล้วก็ส่งกระแสถึงเรือน อ่า กรรมะที่แปลว่างานนะคะ ตำแหน่งนะคะ การประเมิน อ่า มีเกณฑ์ถูกคัดสรร เนี่ย ถูกคัดสรร assessing ได้ประโยชน์ มีเกณฑ์ได้ประโยชน์จากการถูกคัดสรร ถูกประเมินในแง่ดีนะคะ ถูกคัดเลือก มีเกณฑ์ถูกเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ มีเหตุสำคัญสำคัญที่จะทำให้คุณได้ คะแนนดีๆ ถูกมองในแง่ดีโดดเด่นกว่าผู้อื่นในหมู่ ในหมู่คนที่ทำอะไรร่วมกันนะคะ แล้วก็จะมีข่าวดีเรื่องเส้นทางใหม่ๆเปิดออก บางท่านอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว ได้ทัศนศึกษา ได้ทัศนาจรอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ เส้นทางเปิด เปิดออก บางท่านอาจจะได้ย้ายบ้าน อาจจะมีข่าวดีเรื่องการขายหรือการซื้อทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือบ้านช่องอา balance มาค่ะ ความสมดุล balance นี่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวพฤษภ นะคะ มันจะแปลได้ว่าคุณนั้นอาจจะเข้ามาดูแลตัวเองมากขึ้น วางแผนเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองมากขึ้นด้วย อะไรๆที่เคยใช้ชีวิตจะ จะได้ปรับปรุง จะได้บูรณภาพ จะได้ จะได้ทำให้สมดุลมากขึ้นในเรื่องของการทำงานแล้วก็การดูแลตัวเองนะคะ หรือ balance นี่แปลว่าถ้าหาก self love มาอีกแล้ว ถ้าหากว่า คุณนั้นรู้สึกว่าทำอะไรแล้วไม่คล่องตัว รู้สึกว่าเข้ากับสังคมรอบตัวได้ยากก่อนหน้านี้ รู้สึกแบบเบื่อหน่ายผู้คนในที่ทำงาน เจอกับแก๊งแบบการเมืองกวนกวนเล่นเกมการเมืองในที่ทำงานอะไร แล้ว แล้วแบบไม่ค่อยประสานอะไรเท่าไหร่ ทุกอย่างจะเริ่มลงตัวนะคะ เหมือนกับทุกอย่างจะ จะถูกจัดแจง จะถูกเกลี่ยใหม่ให้ลงตัวสำหรับคุณมากขึ้น หรือให้คุณรู้สึกว่า คุณนั้นผ่อนคลายใน ในสถานการณ์ที่เคยตึงเครียด ในสถานการณ์ที่อยู่ยาก ในสถานการณ์ที่ปรับตัวได้ยาก ทุกอย่างจะกลายเป็นว่าสมดุลนะคะ แล้วยืดหยุ่นสำหรับคุณมากขึ้น สิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปดีมากขึ้น เพราะว่าดาวพระจันทร์ที่ก่อให้เกิดจันทรคราสในครั้งนี้ มาจากเรือนสหัชชะด้วยนะคะ มาจากเรือนที่แปลว่าสิ่งแวดล้อมเริ่มดีขึ้นสำหรับคุณนะคะ สิ่งแวดล้อมเริ่มแปลสภาพสำหรับคุณ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลง ได้เดินทางและได้เจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ แต่ดีมากๆสำหรับคุณ นะคะ self love นี่แปลว่าการดูแลตัวเอง การกลับมา จัดสรรนะคะ การกินอยู่หลับนอนชีวิตประจำวัน อะไรที่เป็น routine จะถูกแปรสภาพให้ดีขึ้นต่อคุณนะคะ เรามาดูไพ่ เอฟจำชื่อไพ่ไม่ได้ เอฟขออนุญาตหันไปดู มหัศจรรย์ <laughs> ไพ่มหัศจรรย์กันนะคะ วัดแขก วัดฮินดู โอ้ บางท่านอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับแบบการได้พบเจอกับชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ หรือ เอฟ เอฟ จะตีความตามแบบทั้งหน้าไพ่ด้วย ทั้งชื่อด้วย ทั้งลักษณะด้วยนะคะ คุณอาจจะมีเหตุให้ได้ลาภผลมาจากคนที่ดูแบบ คนที่ดูมีความอนุรักษ์นิยมนะคะ คนที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่แบบ แบบอนุรักษ์นิยมนะคะ แบบเป็น เป็นสายแบบ สายโบราณ จะพูดว่ายังไงดีแบบ คนที่มีความ คนที่มีความอนุรักษ์นิยม คนที่ดูมีความรู้ทางด้านเก่าๆนะคะ ที่จะส่งเสริมสนับสนุนคุณ และบางครั้งบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ายากยากในตอนแรกที่จะร่วมงานที่จะทำงานอะไรด้วย และดูเหมือนกับ เหมือนกับทำอะไรซ้ำๆไม่ค่อยเปลี่ยน แต่เสถียรดี แต่มี แต่ว่ามีเสถียรภาพดีอะนะคะ เหมือนกับว่าไม่ค่อยทำอะไรพลาด แต่ไม่ค่อยมีไอเดียอะไรใหม่ๆ และคุณสามารถยืดหยุ่นและปรับตัวให้เข้าไปเรียนรู้ตามกฎเกณฑ์อะไรเหล่านี้ได้ สมมติว่าคุณได้บรรจุงานในส่วนงานราชการรัฐวิสาหกิจหรือว่าองค์กรอะไรที่ค่อนข้างเก่าแก่ คุณจะรู้สึกว่ายุคนี้สมัยนี้แล้ว โอ๊ย ทำไมยังทำงานระบบแบบนี้เก่าๆอะไรอยู่ แต่ว่าคุณจะเห็นแบบความ คุณจะเห็นความดีในสถานการณ์แบบนี้ว่า อ้าว มันก็ไม่พังดีเนาะ คุณอาจจะได้ข่าวบางอย่างของ ของเพื่อนคนอื่นที่ทำงานคล้ายๆกันกับคุณ แต่ค่อนข้างไปแบบนำสมัยเลย ค่อนข้างไม่มีกฎเกณฑ์ แล้วก็อาจจะพัง แล้วก็อาจจะมีปัญหา แล้วเหมือนคุณจะได้เห็นวิสัยทัศน์ใหม่ๆ คุณเหมือนจะได้คัดเลือกอะไร ประเมินอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งของสิ่งที่คุณได้เข้าไปเรียนรู้ ตอนแรกอาจจะปรับตัวยาก แต่สุดท้ายแล้วคุณจะเห็นความ คุณจะเห็นความแบบมีประโยชน์น่ะนะคะ มันอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ หรือคุณอาจจะเข้าไปได้มี connection กับคนที่ดูลักษณะแล้วเหมือนกับมีความคิดรูปแบบเก่าแต่ดีสำหรับคุณนะคะ หรือบางท่านอาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรที่ค่อนข้างจะมีระบบ manual <laughs> มีระบบแบบที่บางทีก็เหมือนเก่าสมัย แต่บางทีก็เหมือนใหม่อยู่เสมอน่ะนะคะ เพราะว่าอันนี้น่าจะส่งผลมาจากมฤตยูที่กุมดวงชะตาของคุณอยู่ด้วยอะว่าถ้าไม่ใหม่สุดๆก็เก่าสุดๆ หรือเอาทุกอย่างมาผสมรวมกันนะคะ มันเหมือนกับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานอะไรบางอย่างให้เอารุ่นเก่ารุ่นใหม่มารวมทีมมาเป็นทีมเวิร์กอย่างนั้นด้วยก็ได้นะคะ เอก็อ่านไปตามลักษณะของแบบแขกฮินดูเขาเป็นสัญลักษณ์ของอะไรที่ อนุรักษ์นิยมเนาะ ทำอะไรแบบศรัทธาซ้ำๆแบบนั้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้น หรือบางท่านอาจจะตีความไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ว่าอาจจะได้อะไรเก่าๆ อาจจะได้มรดก อาจจะได้ อาจจะได้ทรัพย์เก่าๆ เอางานเก่าๆขึ้นมาปรับเปลี่ยน ปรับใหม่ แปลสภาพใหม่ รีโนเวทบ้านขาย ขายทรัพย์สินที่ดินมรดกได้ หรือเป็นนายหน้าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ กับการแบบ ทำเงินจากสิ่งเก่าๆ ทำเงินจากงานที่ งานที่แบบต้องเชื่อมโยงกับ โบราณวัตถุหรือการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับผลมรดกหรือว่าได้อะไรมาจากผู้ที่ค่อนข้างมี ความศรัทธาต่อ ระบบเก่าๆสูงอะนะคะ หรือใครที่ได้งานใหม่ คุณอาจจะไปเจอคนที่หัวแบบอนุรักษ์นิยมหน่อยนะคะ โอ้ยความรักค่ะ ความรักพระกฤษณะพระแม่ทารา มีข่าวดีเรื่องความรัก คุณมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเรื่องความรัก มีข่าวดีเรื่องของการถูกดูแล มีข่าวดีเรื่องของการถูกอุปถัมภ์นะคะ ท่านใดที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะพบคู่ บางท่านอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เอฟอ่านไปเลย เอฟก็ลืมอ่านว่าขอพรนะคะ นี่ นี่ อันนี้คือการขอพรใช่ไหมคะ ที่กับพระพรหม พระแม่ลักษมี พระศิวะอะไรแบบนั้นนะคะ ใครที่ ขอพรเกี่ยวกับแบบเนื้อคู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ตามที่ตัวเอง manifest ที่ตัวเองแบบอธิษฐานหรือว่าตั้งจิตสร้างพลังงานของตัวเองขึ้นมา ผู้ใดที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วอาจจะได้ไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นโบราณวัตถุร่วมกัน อาจจะได้แบบ ชื่นชมทัศนียภาพอะไรที่ดูแบบชนบทหรือว่า ไปแบบไหว้พระทำบุญร่วมกันอย่างนั้นก็ได้นะคะ อธิษฐานขอพรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันอย่างนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าได้ทรัพย์สินอะไรที่เป็นสมบัติเก่าๆร่วมกัน หรือขายทรัพยากรเก่าๆที่มีมาแต่เดิมแล้ว มาบริหารจัดการร่วมกันนะคะ กินมังสวิรัติ บางท่านอาจจะอยาก ถือศีลปฏิบัติธรรมไปเลย หรือบางท่านอาจจะแปลว่าอยากจะ เอ๊ะไม่รู้ว่าช่วงกินเจเขาเกิดขึ้นช่วงไหนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าช่วงนี้ไม่ใช่ <laughs> ก็เป็นพลังงานที่ว่าบางท่านอ่ะ บางท่านอ่ะก็อาจจะช่วง ช่วงนี้อยากจะ สร้างบุญบารมีให้กับตัวเองด้วยการด้วยการกินมังสวิรัตินะคะ บางท่านอาจจะระยะยาว บางท่านอาจจะระยะสั้น หรือบางท่านอาจจะกำหนดเป็นวัน วันประจำวันเกิด วันนี้ตัวเองเกิดวันจันทร์นะคะ อุ๊ย ตุลาพอดีเลย ออกมาเป๊ะเวอร์ บางท่านจริงๆอาจจะคิดว่า อุ๊ย ทุกวันพระกิน เสริมบุญบารมี หรือทุกเย็นนะคะ บางท่านก็พอดีอยู่แล้ว กินช่วงเย็นกินผักผลไม้อะไรแบบนี้นะคะ ถือเป็นการสร้างบุญบารมี หรือบางท่านอาจจะกำหนดเป็นวันๆ หรือบางท่านอาจจะกินตลอดอยู่แล้ว บุญจะยิ่งช่วยส่งเสริมนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ก็อาจจะแปลว่าอยากกินชีวจิตชีวใจ ช่วงนี้อยากจะไดเอทก็ได้นะคะ แบบ fasting ทำ fasting แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบช่วงเช้ากินอะไรที่เป็นชีวจิตหน่อยนะคะ มื้ออีกถัดไปค่อยกินเต็มที่ บางท่านก็อาจจะกำหนดเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ก็เลยมาลงเอยที่อันนี้พอดีเลย มันก็ลงล็อกพอดีนะคะ เป๊ะมากจริง ตกใจเวอร์ ขอบคุณคำยืนยันนะคะ ขอบคุณคำยืนยันค่ะ กินทุกวันเกิด อุ๊ย อนุโมทนาสาธุมากเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ใช่เลย แล้วเขาบอกว่าจะ จะดึงดูดดวงชะตา ดึง ดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดความรุ่งเรืองนะคะ เอาอย่างละสี่ใบนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อ่ะ กตัญญูรู้คุณ ผู้ใดก็ตามนะคะ ที่รู้สึกว่าดวงตก ใครก็ตามที่รู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมแบบฟ้าไม่เปิดเลยช่วงนี้ ลองทำสองอย่างนี้ ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทำทั้งสองอย่าง ไหนๆตัวเองก็สิ้นเปลืองทรัพย์ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อของ ซื้อ อ่า ขนม อ่า แล้วก็หิ้วของฝากไปฝาก คุณพ่อคุณแม่ หรือว่า อ่า บรรเทาภาระในเรื่องราวบางเรื่องให้กับท่าน อะไรที่คุณทุกข์อยู่มันจะหายได้แบบมหัศจรรย์ ประหลาดใจแบบ บางทีไม่มีเหตุผล บางทีไม่ต้องมานั่งตรองจิตวิทยาอะไรทั้งนั้น แค่คุณแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณ หรือไม่ก็กินมังสวิรัติหรือทั้งคู่เลย ถ้าใครทำอยู่แล้วดวงดีแบบไม่มีเหตุผล พฤษภเหมือนชาวบ้านชาวช่องแต่ดวงจะดี ดวงจะรุ่งพุ่งแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องแน่นอนนะคะ ชะตาของคุณจะมีความมั่งคั่ง จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยนะคะ อะไรที่ขอพรไว้ ตำแหน่งที่ขอไว้ สิ่งที่ขึ้นบัญชีไว้ งานที่สอบขึ้นบัญชีไว้ อะไรที่เรียกร้องเงินเดือนเอาไว้จากการสมัครงานใหม่ได้มาเหลือเฟือนะคะ สำหรับสุดท้ายค่ะ จะบอกอะไรกับชาวพฤษภนะคะ คือบางท่านน่ะไปขอพรอาจจะได้แก้บน <laughs> บางท่านอาจจะแบบบนบานศาลกล่าวลอยๆ ไม่คิดว่าจะได้ ไม่คิดว่าจะสอบได้ ไม่คิดว่าจะโดดเด่นโด่งดัง ไม่คิดว่าจะได้งาน ไม่คิดว่าจะได้คู่ ใครจะไปรู้ มีเกณฑ์ว่าจะต้องแก้บนนะคะ ใคร ใครบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ เพราะว่ามีเกณฑ์ได้ดัง ได้ดังหวังนะคะ ได้ในสิ่งที่ตัวเองบนบานศาลกล่าวเอาไว้ วัดแขกมานะคะ สำหรับสุดท้ายค่ะ สารจากพลังงานจันทร์สีโลหิต น้ำส้มสายชูเวนิก้า ได้ความรู้จากบทเรียนแห่งชีวิต การกลั่นกรองออกมาและได้รับประโยชน์สูงสุด การผ่านเรื่องราวจากอดีตและเติบโตขึ้น และจากนี้ชีวิตของคุณจะรอบคอบถี่ถ้วนและใช้ชีวิตแบบบางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่พูดถึงความศรัทธาอาวุโส คือบางคนหัวสมัยใหม่มาตั้งแต่ต้นไม่เป็นไรนะคะ ที่ถูกฝึกมาให้ช่างเรียนรู้ ถูกฝึกมาให้เป็นคนที่ช่างอยากรู้อยากเห็นชอบเรียนรู้และชอบ ชอบแบบลองทำอะไรไปก่อนนะคะ เหมือนกับนำสมัยกล้าที่จะแตกต่าง และบางครั้งบางทีได้บทเรียนชีวิตเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคมาชั่วคราว และนั่นแหละคือการสมดุล การรวมกันทั้งด้านอุปสรรค ทั้งด้านความ ความมุ่งมั่น และทำให้คุณนั้นน่ะ เข้าสู่พลังงานของความเป็นสัตว์ เป็นผู้ศรัทธาใน ในการแบบ ในการรอบคอบถี่ถ้วน <laughs> บางทีอาจจะแปลว่าคุณนั้นอาจจะรู้จักใช้ชีวิตแบบ รวบรวมพลังงาน อย่างสมดุลความเป็นกลางหลักมัชฌิมาในการใช้ชีวิตนะคะ ทั้งความมั่นใจในตัวเอง ทั้งความรอบคอบถี่ถ้วน และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผ่านมาไม่ใช่สิ่งที่ไร้ประโยชน์เลย ทุกๆประสบการณ์จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เมื่อพบความรัก ความรักยั่งยืนยาวนาน เมื่อพบตำแหน่งที่ที่ใช่กว่าเดิม มันอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณสามารถ สามารถรุ่งเรือง มั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ได้ยิ่งกว่าไม่ผ่านอุปสรรคเลยนะคะ อะไรที่ผ่านมาจะได้นำมาใช้ และนำมาใช้ได้ดีมากนะคะ เปลี่ยนชีวิตอย่างสำคัญเลยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้คู่จริงๆ conjunction การเชื่อมโยงศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วดูสิคะเนาะ วัดแขกฮินดูมากับพระกฤษณะพระแม่ทาราก็เชื่อมโยงกันเลยนะคะ การเชื่อมโยงอันศักดิ์สิทธิ์รักนิรันดร์ การเจอความรักที่แท้จริง การเจอความรักที่ มีเกณฑ์ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรนะคะ การรับรู้การยอมรับในตัวกันและกัน ความสามัคคีที่มีสติและมีเมตตาเปิดใช้งานการอุทิศตนค่ะ ใครที่มีความรักอยู่แล้วก็จะความรักจะยิ่งดีขึ้นไป แล้วอาจจะได้เซ็นสัญญาซื้อบ้าน ซื้อรถ อาจจะได้เซ็นสัญญา ทำแบบ บริษัทเปิดห้างหุ้นส่วนอะไรแบบนี้ร่วมกัน ใครที่โสดอยู่จะพบความรักที่อยู่ด้วยกันไปยาวๆตลอดมีเกณฑ์ตลอดชีวิตได้เลยนะคะ จะเจอคนที่ใช่ ใครที่แบบ มีคู่อยู่แล้วอาจจะได้อะไรใหญ่ๆร่วมกันที่ต้องมีการเซ็นสัญญาให้ได้มา ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถทรัพย์สินที่ดินเปิดบริษัทเปิดห้างหุ้นส่วนเปิดร้านค้าอะไรจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วรุ่งเรืองด้วยนะคะ แล้วประสบการณ์ทุกอย่างที่ผ่านพ้นมาจะช่วยให้ ทั้งความสัมพันธ์ทั้งความรักทั้งความมั่งคั่งยั่งยืน เหมือนกับ conjunction เลยเนาะนะคะ พระเสาร์ที่เป็นดาวศุภะ conjunct กับพระราหู พระจันทร์ไปร่วม เหมือนกับ อะไรที่เป็น อะไรที่เป็นบทเรียนอดีต จะกลายมาเป็น ความรุ่งเรืองอันทรงพลังนะคะ เมล็ด เมล็ดอะไรฟักทอง เมล็ดทานตะวันนะคะ เมล็ดทานตะวันเพชร <laughs> ไม่มีใครสร้างให้ แม้ว่าชีวิตของคุณจะไม่มีอะไรมาตั้งแต่เริ่ม แม้ว่าชีวิตของคุณจะต้องเติบโตด้วยตัวเอง แต่พื้นดินทั้งหมดอุดมสมบูรณ์สำหรับคุณนะคะ ไม่มีใครสร้างให้ ก็สร้างเองได้หมดเลยนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีพื้นฐานมาบ้างแล้ว ก็ยิ่งสร้างเองได้มากกว่าเดิมซะอีกจากนี้เป็นต้นไป พื้นดินทั้งหมดของคุณจากนี้อุดมสมบูรณ์ จะเพาะปลูกอะไร จะเพาะพันธุ์อะไร ก่อกำเนิด ก่อเกิดเพชรนิลจินดา หรือแปลว่าลาภผลอันอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นนะคะ และสุดท้ายค่ะ อ้าว น่าประหลาดใจมากเลย อันนี้ก็มาอีกแล้ว <laughs> ก็สุขภาพดีนะคะ ไพ่สุขภาพมาแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดกังวลเรื่องสุขภาพคุณจะต้องเปลี่ยน คุณจะต้อง คุณจะต้องปรับถ้าคุณรู้สึกว่าสุขภาพไม่ดี แต่ใครที่สุขภาพดีอยู่แล้วจะยิ่งสมดุล จะยิ่งได้สมดุลเรื่องอื่นด้วยนะคะ จะยิ่งได้ปรับพลังงานเรื่องอื่นเพิ่มพูนขึ้น เช่น อารมณ์จะดีขึ้นนะคะ นอกเหนือจากสุขภาพกายนะคะ อารมณ์นะคะ สุขภาพพลังงานทางอารมณ์ ความรู้สึกอ่ะจะดีขึ้นมากๆเลย ความมีชีวิตชีวา การดูแลตัวเอง การดำรงอยู่อย่างดี เจริญเติบโตนะคะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าสุขภาพไม่ดี เรื่องนั้นมันต้องเกิด เขาบอกว่าเรื่องนั้นจะทำให้คุณได้ ได้บทเรียนว่าตัวเองอย่าปล่อยผ่านเรื่อง เรื่องนั้นเรื่องนี้อย่าทำงานหักโหมอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะอะไรจะสำคัญแค่ไหนตัวเองก็ต้องดูแลตัวเอง และร่างกายของคุณจะจะแบบฟื้นฟูได้เต็มที่เลยอะ เลือดมาอีกแล้ว <laughs> เลือดจะมาทุกสำรับทุกราศีเลยหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่าสุขภาพของคุณจะดีขึ้นนะคะ หรือตัวเองนั่นแหละจะเข้าสู่โหมดบูรณภาพ พลังงานชีพของตนแล้วนะคะ ดีงามนะคะ บางทีเขาก็ได้แสงกระตุ้นจากพระมฤตยูด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องมฤตยูหรือเรื่องของการโบราณสมัยอะไรที่เป็นอนุรักษ์หรือความรอบคอบความถี่ถ้วนหรือความศรัทธาอะไรดั้งเดิมบ้างนะคะ มันจะสมดุลไม่ใช่ว่าคุณจะไปสุดโต่งด้วยนะคะ balance มาก conjunction กันของความนำสมัยและความเก่าที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่า คุณมีเกณฑ์ที่จะปรับประยุกต์ของตัวเอง หรือบางอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ แต่คุณจะทำได้ดีทุกเรื่องนะคะ นี่แหละคือเรื่องราวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จบแล้วค่ะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวพฤษภทุกท่าน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ อุ๊ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เราจะพักแค่ สิบ นาที เพราะว่าเอฟรู้แล้วเมื่อกี้พักนานเกินไป เอาแค่ สิบ นาทีเราจะมาเจอกันกับชาวมิถุนนะคะ ชาวมิถุนอีก สิบ นาที see you again ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็นนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการให้ทิปการให้แตงค่ะ ขอบพระคุณทุกๆหัวใจดวงน้อยๆน่ารักชอบมากเลย บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ see you again ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ